สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเด็กโข่ง TV วันนี้เราจะมา
มา
เปิด
รีวิว
รีวิว แว่น
ไว้360 องศา
เราจะแกะกันเลย
เราต้องอธิบายให้ฟังก่อน
นี่ให้ดูกล่องก่อนข้างหน้ามันจะเขียนว่า VIP เหรอ VR box นี่
มาเราจะมาแกะ
แล้วก็จะมีรูปแว่นแล้วก็จะเขียนว่าอะไรไม่รู้ แกะเลย
แกะมาเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าใส่ไง ปึ๊บอ่าฮะหลายชั้นหลายชั้น กวนกวน
เสร็จแล้วข้างในก็จะเขียนว่า ตึกคอมแล้วก็เขียนว่าอะไรไม่รู้ กล่องก็เหมือนกล่องธรรมดา ไปนั่งสิคะคุณหนู
แกะเลยรออะไรตัดริบบิ้นรอใครตัดริบบิ้น
อันแรกก็จะมีที่เช็ดแว่น
ต่อไปก็จะเป็นรีโมท
รีโมท
เนี่ยลักษณะนี้
แล้วก็อันนี้ที่เช็ดแว่นบอกไปแล้ว ก็มีถ่าน สองก้อน ถ่าน A A A แล้วก็จะมี อันนี้เป็นวิธีใส่กล้อง แล้วก็จะมี
อันนี้คู่มือการใช้ คู่มือการใช้อ่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแว่นของมันนั่นเอง
โอ้
ใหญ่
โคตรใหญ่
โห
มาก ดูสิ
ใหญ่มาก
ผมยึดรีโมท
ดู
ไหนส่องหน่อย
ด้านใน ด้านหน้าอย่าพึ่งสิคะ
เปิดเหรอ
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นเขียนว่าเหมือนข้างหน้ากล่องเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซอง ก็จะมีลำโพงตรงนี้แล้วก็เปิดได้
มาอ่านวิธีใส่โทรศัพท์เลย
นะ
อะไร
แล้วก็จะมีฟิล์มอยู่ตรงนี้
อะไรเขาให้จำสมัครเลยเนี่ยก็มี
โอเค
โอเคอะเขาให้ใส่กล้องอะไรนี่ คู่มือ
ดึงออกตรงนี้นะข้างตรงนี้มันจะเป็น นี่มันจะมีฝั่งนี้เป็น เอ้ยไม่ใช่ผิดด้าน ฝั่งนี้ฝั่งลำโพงแล้วก็ดึงออกมาจะมีอยู่
ใส่โทรศัพท์ไงเนี่ย
ข้างในก็บอแบเลย นี่
แล้วใส่โทรศัพท์ไปนี้
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้ที่มันใหญ่ๆไม่ใหญ่มากเหมือน
แต่ไม่ใหญ่มาก
iPad นะ มันใส่ไม่ได้อะ
ใส่ไงเว้ยอ๋อด้านนี้เลย ลอง
ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ
เอ้ยมันปิ้นแป๊บนึง
ถอดเคสออกไหม เดี๋ยวขอถอดเคส นี่เราถอดเคสออกแล้วก็ใส่ได้เป็นอย่างนี้
แล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็ใส่ในแว่น ใส่ไงอะ
เปิดเครื่องเลยไหม
เปิดเลย
เปิดเครื่องเลยนะโอเค เปิดรหัสแป๊บ มา ใส่ไปนี่
ใส่ได้ ใส่เลย ใส่เข้าไป เรียบร้อย
เราสั่ง
ขอใส่
สามารถถ่ายได้นั้น อันนี้ถ่ายไหมเนี่ย ไม่ใช่ถ่าย ถ่ายไม่ได้
ใคร เราใส่
นี่
แล้วก็ใส่
สั่งได้ด้วย โคตรใหญ่อะ
โอ้โห โอ้โห แล้วเข้า YouTube อ่ะ อันนึงเข้า YouTube ดิ
เดี๋ยวเข้า YouTube ก่อน
ว่าไงจ๊ะ
งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน กับ VR Box เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นให้ดูนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย